เยี่ยม ไป งั้นเราเข้าไปกันดีกว่า สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox Map Pet Simulator X นะครับ เย้ ซึ่งก็ตอนนี้เราอยู่กันในตลาด Trading Plaza นะครับ แล้วก็เครื่องนี้ผมรู้วิธีใช้แหละ ก็คือพอเราเข้ามาปุ๊บ เราก็จะหาเซิร์ฟสสมมุติผมอยากได้ตัวไหนดี อ่ะ สมมุติตัวนี้แล้วกัน ถ้าพอเราคลิกเข้าไปปุ๊บเขาก็จะดูนะครับว่ามันมีเซิร์ฟอะไรที่ขายของพวกนี้บ้างหรือเปล่า อ้าว <laughs> โอเค อันนี้ก็คือไม่มีนะครับแต่เดี๋ยวหาตัวที่มันแบบ เนี่ย สมมุติตัวนี้เนี่ย อันนี้ก็คือยังไงก็ต้องมี ถ้ามันมีแล้วก็อย่างนี้มันก็จะ teleport ไปให้นะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ผมไม่รู้ทำไมนะ แต่คือตอนนี้เราสามารถปลดล็อก Hardcore Mode ได้แล้วครับ เย้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน กลับมาที่จุด spawn world นะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ Mastery เราคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าพอเรามาตรงนี้ใช่ไหม ตรง teleport นะครับ พอเราเลื่อนลงมาเนี่ย เราจะเจอกับ Hardcore Mode ซึ่งเราไปได้แล้ว เยี่ยม ไป งั้นเราเข้าไปกันดีกว่า โอ้โห เป็นเซิร์ฟใหม่เลย อู้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ Welcome to Hardcore Mode Leave สามารถ leave ตอนไหนก็ได้ ไปที่ Teleport Menu Good luck <laughs> โอเค อันนั้นอันนั้นก็คือ โอเค มาดู Daycare สิ มันจะเป็น Daycare เดียวกันหรือเปล่า หรือถ้ามันไม่ใช่ โอ้ เป็น Daycare อันใหม่ เดี๋ยวเราปลดล็อกอันนี้ก่อนนะ สักสองอัน เราไม่ได้ใช้ของเยอะมากครับ โอ้ มันเดี๋ยวเราต้องเอาสัตว์เลี้ยงดีๆเข้า daycare แล้ว เอิม มาดูแบงค์ของเรา ตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่านี้ โอ้ อืม โอเค ตัวพวกนี้ละกัน สิบตัว โอเค เอามาให้หมดเลย แล้วก็ไปใส่ daycare เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าเหรียญเนี่ยเขาใช้เป็นเขาใช้เป็นของ hardcore เหมือนกัน ก็คือคนละอันกับปกติ แต่ว่าเพชรเนี่ยใช้ร่วมกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม โอเค แต่ก็โอเคแล้วแหละอย่างนี้ เยี่ยม งั้นเราก็คงจะต้องไปฟาร์มสินนะ โอ้ ต้องฟาร์มอย่างนี้เลย อ๋อ <gasps> ได้สัตว์เลี้ยงสิบหกตัวเลยเหรอ โอ้ เยอะไปไหมเนี่ย สิบหกตัว โอ้โห เยอะจริง ต้องไปเอาของมาเพิ่มแล้ว อืม โอเค ถึงแล้ว ตรงนี้มัน มันมีด้วยเหรอ โอ้ เป็นของ hardcore แบบอีกอันนึงไปเลย ถูกไหม เอิมเอิมโอ้จริงด้วย เป็นเหมือนอีกอันนึงไปเลยอะครับ โอเคแสดงว่าเหรียญที่เราใช้ก็ พอเราเปิดออกมาก็จะเป็น hardcore เหมือนกันใช่ไหม แล้วเราลองไปที่ town แล้วก็ ลอง พังของดูสิ หมื่นต้องใช้หมื่นหนึ่ง โอ้ แต่ตรงนี้ไม่มี quest แฮะ ใช่ไหมโอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยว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  เมื่อกี้เห็น ประตูมันล็อกอยู่ ปลดล็อกได้ไหม <gasps> เข้าได้ Secret House โอ้ ว้าว มันคือห้องอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร <gasps> Hoverboard อย่าบอกนะว่ามันคือ <gasps> มันเราได้สเก็ตบอร์ดแล้วหรอ แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ เก็บได้ไหมมันเก็บยังไงอ่ะ เก็บไม่ได้ อู้มีไข่ด้วย มันน่าจะเก็บได้เนาะ ถ้าเก็บได้ก็คงดีน่าดูอ่ะ แต่ว่ามันเก็บไม่ได้ มันเป็นเหมือนแค่ของตกแต่ง โอเค ออกแล้ว มา มาในห้องก็มีแค่นี้แหละออก เรามาเริ่มอะไรตรงนี้ปะโถ มา เดี๋ยวเราต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆใช่ไหม โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้แต่การทำนิดเดียวมันก็ปลดล็อกไปได้เยอะแล้วครับ ก็โอเคอยู่นะ hardcore mode ก็คง hardcore จริงๆแหละ <laughs> อืมตรงนี้ก็มีอัปเกรดแต่ว่ามันก็เหมือนกัน ตรงนี้มี quest นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีสเก็ตบอร์ดแล้วนี่ ไหน โอ้ ว้าว ตัวอื่นก็น่าจะหาได้นะ อันนี้เรามี quest ด้วย เบรกสองร้อยห้าสิบวอลเหรอวอลคืออันนี้ใช่ไหม ใช่ไหม มันไม่ยอมขึ้นอะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่อันนี้คือวอลใช่ไหม อันนี้คือวอล หรือเปล่า ถ้าจะใช่ เบรกไปเรื่อยๆ มันน่าจะ แต่สเก็ตบอร์ดก็เร็วอยู่นะ ใช้ได้ครับ โอเค ปลดล็อกอันนี้ เงินเหลือๆเลย มาอีก area โอเค เงินไม่พอแล้ว <laughs> ดูเหมือนว่า เอ่อ การ equip เพชรสิบหกตัวมันน่าจะใช้ได้แค่ใน เอิมใน hardcore นะ โอเค ตอนนี้เราเงินพอแล้ว โอ้ ตรงนั้นก็ต้องใช้เป็นของ hardcore เหมือนกัน โอเค เข้าใจแล้ว Hardcore ก็คือของ hardcore ของโลกปกติก็คือของปกตินะครับ แต่ว่าที่ใช้ร่วมกันก็คือ diamond อย่างเดียว โอเค ไป เหลือๆเงินเหลือๆเลย โอ้ เหลือๆเหมือนกัน แต่ก็ถ้าปลดล็อกอันนี้ไปก็เงินไม่พอละ <laughs> เฮ้ย มันเป็นแค่ million เองนะ ทำไมมันถึงพพังนานมาก เนี่ยกว่ามันจะพัง นี่คือสิบหกเอ้ยสิบห้าสิบหกตัวแล้วนะ โอ้ โอเค เราต้องไปดูแบงค์ว่าเราเออเราต้องเราต้องใช้สัตว์เลี้ยงสำหรับ hardcore หรือเปล่า เรามีหรือเปล่าอ่ะ อาจจะไม่มีด้วย กลับไปดูกัน โอเค ผมได้เข้า account account เก่านะครับ อีกหมายถึงอีก account หนึ่งอะแล้วก็ส่งของทั้งหมดเลย มาให้ส่งเพชรทั้งหมด แล้วก็ส่งสัตว์เลี้ยงทั้งหมดมาให้นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวเราไอตัวพวกนี้เราเก็บดีกว่า เราเอาตัวที่มันเป็นระดับ hardcore เออ ตัวนี้เราก็มีอยู่แล้วนี่นะ มา เรา withdraw ออกมา เอาตัวพวกนี้ทั้งหมดนี้เลย โอเคนี่ตัวตัวนี้เราเก็บไว้ก็ได้นะ หรือจะ เออ หรือจะใช้ดี น่าจะใช้น่าจะดีกว่านะ มา ไหน ตัวที่ดีที่สุด โอเคแสดงว่าไอตัวพวกนี้เราก็ไม่ใช้ หูยตัวพวกนี้ก็คือไม่ได้ใช้เลยดิ อืม โอเค งั้นเราก็เก็บไอ้พวกตัว hardcore ตัวอื่นเข้าไปครับ เออ เก็บตัว ตัวพวกนี้ ตัวพวกนี้ก็ไม่น่าได้ใช้แล้วเนาะ แต่ตัวพวกนี้น่าจะยังใช้อยู่ โอเค ไป งั้นเราไป Fantasy World กันเลยดีกว่า เย้ โอ้ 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 เจอห้องลับ ไหนไหนไหน เข้ามาดูสิ ชึบ Enter ได้ Secret Cave ไม่ใช่ Secret House แล้ว ได้สิบเพชรสล็อตเหรอ โอ้ โอเค นี่คืออะไรอะ ใช้ สองร้อยห้าสิบ ล้าน เพื่อ shiny relic คืออะไร อะไรคือ shiny relic ใช้ก็ได้ shiny pet chance มันจะเพิ่มสูงขึ้น โอกาสที่เราจะได้ shiny จะสูงขึ้นเนาะ โอ้โห สองร้อยห้าสิบ ล้านเลยนะเนี่ย ต้องไปเอาเพิ่มจากแบงค์หน่อยดีไหม <laughs> ปลดล็อกทีละอันเลย ชึบ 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 ปลดล็อกให้หมด เงินไม่พอแล้ว <laughs> โธ่โอเคมันเดี๋ยวเราไปสำรวจ ไม่ต้องสำรวจก็ได้หรอก เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง เพียงแค่มันอยู่ในโลก hardcore แค่นั้นแหละ โธ่ อันนี้ทำไม quest มันเหมือนกันหมดเลยอะ อืม อันนี้งง ทำไม quest เหมือนกันหมดเลย หรือหรือว่ามันเป็น bug แบบว่าเขาอาจจะไม่ตั้งใจหรือเปล่า มาปลดล็อกอันสุดท้าย ชึบ แล้วเราก็กลับไปที่ตรงไหนนะ ตรง ตรงนี้ใช่ไหม อืม ถูกปะ โอเค แล้วเราก็ปลดล็อก ชึบ อ่ะ โอ้โห เจ็ดพันล้าน เยอะจริง มันเราไป เจ็ดพันล้าน โอ้โห นั้นเจ็ดเจ็ดเจ็ดล้าน เดี๋ยวต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆครับ โอเคมา ทำยังไงก็ไม่รู้ให้มันได้เป็นหลายพันล้าน อ่ะ โอเคมาแล้ว เรียบร้อย โอ้โห ได้เป็นล้านเลยตั้งแต่ครั้งแรก <laughs> มา ชึบ ไป Tech World โอ้ เหมือนว่าเจ้า เจ้า Dark Matter เนี่ย คือมันลิงก์กัน มันลิงก์กับอันแรกนะครับ ใช่ไหม ไหนดูซิ โอ้ มันคือตัวนี้ หกจุดเก้าสอง quadrillion โอเค ไป ปลดล็อกต่อ หกแสน เรามี เก้าล้าน สบายสบาย หรือเปล่า <laughs> เพราะนั้นมันแปดล้านแล้ว แต่ก็โอเคอยู่แหละ ปลดล็อกตรงนี้น่าจะดีกว่านะ เพราะว่ามันเป็นหีบอันใหญ่ไง นั่นแหละ มันจะได้เงินเยอะมาก โอ้โห ห้า ห้าสิบล้าน โอ้โห อย่างนี้ก็คือปลดล็อกได้แบบ ชึบ โอ้ แย่ไปหลายทางอีกแล้ว ฉะนั้นเราก็จะต้องไปฟาร์ม ความจริงถ้าเรารอรอเจ้ากิฟต์เนี่ย เราน่าจะได้ของเยอะอยู่นะ ใช่ น่าจะได้เยอะอยู่ แต่ว่าตอนนี้คือมันยังไม่ได้ไง ฉะนั้นเราก็ฟาร์มอันนี้ก่อน ฟาร์มไปเรื่อยๆ แล้วมันก็โอ้ กว่าจะ spawn ช้ามากครับ งั้นก็คลิปนี้ผมไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ